สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับ The States Times นะคะ ในรายการ LOCK LENS GURU ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับกูรูตัวจริงนะคะ เรื่องราวในวันนี้ค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกด้วยกันเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมากในปัจจุบันค่ะ ในเรื่องเกี่ยวกับประเทศจีนค่ะ ที่เรียกได้ว่าก้าวขึ้นมามีบทบาทในเวทีโลกเป็นอย่างมากค่ะ แต่เจมองว่าเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านั้นเนี่ย นั่นก็คือเรื่องของเส้นทางกว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะมาเป็นพญามังกรอย่างทุกวันนี้ เราจะมาคุยกันค่ะว่าจีนเนี่ยเขาทำกันอย่างไร หรือว่ามีเส้นทางที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างไปกับคุณสวงสิทธิสมานค่ะ และตอนนี้เจก็อยู่กับคุณสวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวง
ครับ สวัสดีครับ
โอเค คุณสวงได้ยินเสียงเจชัดเจนดีใช่ไหมคะ
ครับ ได้ยินชัดเจนครับผม พี่เจครับ
โอเคค่ะ คุณสวงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเริ่มเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเจมีโอกาสได้อ่านบทความของคุณสวงแล้วเจรู้สึกว่าเออน่าสนใจแล้วเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีการพูดถึงแล้วก็สนใจในบทบาทของจีนในปัจจุบันกันมากเลย แต่เจว่าเรื่องที่น่าสนใจคือคุณสวงเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของเรียกว่าเหมือนเป็นเส้นทางของเขามากกว่าว่าเขาเนี่ยมีความเป็นมาอะไรมายังไง
ครับ
งั้นเดี๋ยวเริ่มกันที่ประเด็นแรกเนาะ เจอยากทราบค่ะว่าในมุมมองคุณสวงเนี่ยวันนี้ถ้าให้มองระบอบคอมมิวนิสต์จีนในปัจจุบัน คุณสวงคิดว่าเขายังคงมีการปกครองอยู่ใต้บริบทแบบเดิมๆที่เหมือนมีภาพจำว่าเขากดขี่เผด็จการหรือว่าแบบไร้อิสรภาพไร้อิสรภาพอยู่ไหมอะคะ
ครับ เอ่อ ก็จากมุมมองของ เอ่อ ชาวต่างชาติที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศจีนอะนะครับ
ค่ะ
ก็มองว่าจริง ๆ แล้วไม่ ไม่ได้มีภาพแบบนั้นเหมือนเมื่อก่อนครับ คือจริงก็จริงอยู่ที่จีนเนี่ยใช้ระบบ
ค่ะ
เอ่อ เป็นคอมมิวนิสต์ แล้วก็ เอ่ออำนาจเนี่ยรวมศูนย์อยู่ที่พรรคคอมมิวนิสต์เป็นหลักนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ มันก็จะมีภาพลักษณ์ของความ ของการใช้ในเรื่องของ เอ่อ การควบคุมสื่อ หรือว่า อ่า อะไรต่าง
ค่ะ
ๆ นานา แต่ว่ามันไม่ใช่การกดขี่ในแบบที่ ในแบบที่เคยเป็น เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพชีวิตของคนจีนเนี่ย
ค่ะ
อ่า ค่อนข้างที่จะดี ดี ดีกว่าคนไทยแน่นอนครับตรงนี้
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ จากการที่ผมได้สัมผัสเนี่ย เอ่อ ก็มองว่าจริง ๆ แล้วประเทศจีนเนี่ยครับ มัน มันหลุดจากภาพแบบเดิม ๆ ไปแล้วครับ มันหลุดจากการ
ค่ะ
เอ่อ ภาพที่เราเคยมองว่า เอ๊ะ ประเทศจีนคือเผด็จการ ประเทศจีนข่ม กดขี่ข่มเหง หรือว่า
ค่ะ
ประเทศจีนเนี่ยมันไม่เจริญเป็นโลกที่ สาม ซึ่ง
ค่ะ
เอ่อ ปัจจุบันเนี่ยจีนเนี่ยได้เจริญขึ้นเยอะมากครับ แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพเนี่ยครับ
ค่ะ
อ่า ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
อ่า ถึงแม้ว่าประเทศจีนจะไม่ ไม่ ไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับ อ่า ประเทศอื่น แต่มันก็ต้องเข้าใจว่าประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าหลักการสากล
ค่ะ
หรือว่าหลักการที่คิดค้นโดย อ่า ชาติตะวันตกเนี่ยคือหลักการ
ค่ะ
ที่จำเป็นที่ต้องใช้กับประเทศจีนเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับ เอ่อ ไม่ใช่สิ่งที่คนจีนเนี่ยให้ความสำคัญเป็นหลัก แต่ว่า อ่าคนจีนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความเป็นชาติของเขามากกว่า
ค่ะ
ความเจริญ ความ
อืม
ปากท้อง อะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจพรรคคอมมิวนิสต์
ค่ะ
เนื่องจากว่าผลงานทั้งหมดที่พรรคคอมมิวนิสต์ทำมา อ่าตลอดระยะเวลาที่ทั้งขึ้นบ้างลงบ้างเนี่ยครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้คนจีนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เป็นดี เอ่อ กินดีอยู่ดี แล้วก็ อ่า มีอันจะกินมากกว่าเมื่อก่อนครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าถ้ามอง
อืมค่ะ
ถ้ามองด้วยสายตาของสากลเนี่ย บางคนก็อาจจะยังมองว่า เฮ้ย ประเทศจีนเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะยังไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควร
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามองด้วยแว่นตาของการเป็นคนจีนเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้ เขาไม่ได้มองว่า ส อ่า หลักการสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นสิ่งที่
ค่ะ
เอ่อ คือด้วยความที่บอกว่ามันเป็นสากลน่ะ แต่ว่า ก็คนจีนเขาก็มองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใช้กับประเทศจีนเสียทุกอย่างนะครับเพราะคนจีนก็มี
อืม ค่ะ
รูปแบบมีวิธีการเป็นของตัวเองนะครับ
อืม โอเค ก็คือเรียกว่าไอ้ภาพจำเดิม ๆ หรือหลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะเคยได้เรียนรู้มาว่า จีนอาจจะเคยมีการกดขี่เผด็จการ หรือว่าดูจะเหมือนไร้อิสรภาพในวันนี้มันไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เขามีการพัฒนามาไกลพอสมควร งั้นเจ๊ขอถามต่อค่ะคุณสวงว่า วิวัฒนาการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในปัจจุบันเนี่ย มันมีความแตกต่างจากพรรคคอมมิวนิสต์ พรรคคอมมิวนิสต์จีนในสมัยก่อนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอะคะ
ครับ เอ่อ ก็ก่อนที่จะเป็น มาเป็นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนนะครับ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนเนี่ยก็ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ในช่วง
ค่ะ
ในช่วง เอ่อ ปลายรา ปลายราชวงศ์ชิงแล้วครับ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ก่อน ก่อนที่จะมาเป็นพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย เอ่อ ประเทศจีนเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีการปฏิวัติไปรอบหนึ่ง ก็คือ อ่าปฏิวัติเป็นใน
ค่ะ
ในส่วนของพรรคก๊กมินตั๋งนะครับ ที่ ที่ ที่เป็น
ค่ะ
เอ่อ เปลี่ยนระบอบจาก อ่า จักรพรรดิเป็น เป็น เอ่อ ประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ พรรคคอมมิวนิสต์ก็ ก็ยัง ยังไม่ใหญ่มาก พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเพิ่งมาใหญ่ตอนที่ อ่า สงครามโลกครั้งที่ สอง ก็ได้สร้างผลงานจนได้รับความนิยมนะครับ
ค่ะ
ล ใน ในขณะที่พรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยก็
ค่ะ
ก็เสียคะแนนนิยมไป เพราะว่าทำผลงานได้ไม่ดีในช่วงสงครามโลกครั้งที่
ค่ะ
สอง เอ่อ จากนั้นเนี่ยครับ เอ่อ ในยุคต้นของพรรคคอมมิวนิสต์ครับ จะเป็นยุคของเหมาเจ๋อตงครับ ที่ ที่
ค่ะ
ที่ปฏิวัติขึ้นมาสำเร็จ แล้วก็ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ในช่วง เอ่อ คอมมิวนิสต์เนี่ยครับ ของ เอ่อ คอมมิวนิสต์ในช่วงของเหมาเจ๋อตงเนี่ย เขา เขา อาจารย์อาร์ม ตั้งนิรันดร์ เขาใช้คำเรียกว่า เอ่อ เป็นพรรคคอมมิวนิสต์ในรูปแบบของ
ค่ะ
อ่า ลัทธิตัวบุคคลนะครับ ลัทธิที่ยึดกับตัวบุคคล
ค่ะ
ลัทธิที่ยึดกับเหมาเป็นหลัก ก็คือ
ค่ะ
เป็น มัน มัน มันคือลัทธินิยม ไม่ใช่ ไม่ใช่ระบบคอมมิวนิสต์แบบ แบบที่ อ่า ถูกคิดค้นเป็นต้นฉบับในฉบับของ Marxist นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับ ก็ ก็ถ้าถามว่าแตกต่างกับปัจจุบันยังไงครับ ตรงนั้นเนี่ยคือการ
ค่ะ
การพยายามที่จะ มันเป็นในช่วงเวลาที่พยายามที่จะทำให้พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยถูกยอมรับ
ค่ะ
ในใน
ค่ะ
ใน ในคนจีน ในประชาชนชาวจีนทั้งหมดอะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะ
ค่ะคุณสวงค่ะ
มัน มันก็เกิดการทำ
ค่ะ
อ่า ทุกวิถีทางเพื่อให้
ค่ะ ค่ะ
อ่า ช คือมันก็เกิดการปฏิวัติวัฒนธรรมอะครับ เพื่อ เพื่อทำให้แนวคิดเก่า ๆ หรือความคิดเก่า ๆ เนี่ย ที่ ที่เขามองว่า เฮ้ย มันไม่ทันสมัยเนี่ย มันไม่สามารถปฏิวัติ มันไม่สามารถปฏิรูปประเทศได้เนี่ย อ่า ก็จะ
ค่ะ
ก็จะถูกลดด้อยค่า แล้วก็ อ่า ก็ช่วงนั้นเนี่ยคนจีนก็อดอยากนะครับ แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ถูกจับไปทำนารวม การศึกษาเนี่ยก็ ก็ ก็ล้าหลัง ตอนนั้นก็ อ่า มีการทำให้ ช เอ่อ เด็กนักเรียนมหาวิทยาลัยทั้งหลายเนี่ย ก็ ก็ต้องหยุดเรียนมหาวิทยาลัย ไม่จบ แล้วก็ต้องไปทำนารวม
อืม
ทำสิ่งต่าง ๆ ที่ เอ่อ เขามองว่าเป็นหลักการ เป็นค่านิยมของคนคอมมิวนิสต์ ซึ่งก็คือการ
ค่ะ
อ่า ทำแรงงาน การทำเกษตรกรรม หรือว่า
ค่ะ
เอ่อ การให้ทุกคนเนี่ย อ่า กินอยู่อย่างเท่าเทียมกัน โดยที่ไม่ต้องมีใครเหนือกว่าใคร ทั้งในด้านของการศึกษา
ค่ะ
ทั้งในด้านของ
ค่ะ
ต้นทุน ก็คือทุกคนเท่ากันไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นช่วงแรกของพรรคคอมมิวนิสต์
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ก็ไม่ได้ผลในแง่ของเศรษฐกิจครับ ครับ
ค่ะ อืม โอเค แล้วแสดงว่ามัน ถ้าถามว่าเปรียบเทียบกัน คือมันมีความแตกต่างกันมากเลยเนาะ เพราะในปัจจุบันเจรู้สึกว่า เจก็เคยมีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศจีนแล้วรู้สึกว่า เออ บ้านเมืองเขาก็เจริญ
ครับ
เจริญไม่ใช่น้อยเลยอะ เขามีความเจริญมาก แล้วไอ้วิวัฒนาการเหล่านี้เนี่ย มันมามีจุดเปลี่ยนหรือว่าจุดพลิกตอนไหนอะคะคุณสวง
ครับ จุดพลิก จุดพลิกเลยก็คือหลังจากที่เหมาเจ๋อตงได้เสียชีวิตลงนะครับ ก็พรรคคอมมิวนิสต์ก็เปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยนยุค เปลี่ยนผู้นำนะครับ ตอนนั้นก็เป็น อ่า ท่านเติ้ง ผู้นำ ผู้นำเติ้งเสี่ยวผิงนะครับ ที่ขึ้นมามีบทบาทในประเทศจีนในตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ อาจารย์อาร์ม ตั้งนิรันดร์ เขาได้พูดเอาไว้ว่า
ค่ะ
อ่า ยุคสมัยของเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย คือคอมมิวนิสต์ในรูปแบบของเศรษฐกิจนิยม ซึ่ง
ค่ะ
เศรษฐกิจนิยมเนี่ยครับ มัน มัน มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่คนทั้งโลกเนี่ยมานั่งเถียงกันว่า เฮ้ย ระบบการปกครองแบบไหนเนี่ยมันดีกว่าทุนนี้ทุนนิยมสังคมนิยมมันก็จะมีความคิดของโลกทั้งสองฟากนะฮะคือโซเวียตกับอเมริกานะฮะที่ที่เขาก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องแนวคิดแบบนี้ครับซึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
พอเป็นอย่างเงี้ยฮะ เติ้งเสี่ยวผิงก็เลยบอกว่าเอ้ยคุณมานั่งเถียงกันว่า แมวขาวกับแมวดำอันไหนดีกว่ากันน่ะแล้วคุณก็ทะเลาะกันอยู่อย่างนั้นว่าแมวขาวหรือแมวดำดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็มาเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยก็มา ด้วยแนวคิดที่นำเรื่องของการที่มองว่าเอ้ยการที่จะมาตัดสินแมวขาวกับแมวดำเนี่ยว่าอันไหนเป็นแมวที่ดีมันไม่ใช่ตัดสินที่สีหรือเปล่า
ค่ะ
มันตัดสินที่ความสามารถในการจับหนูหรือเปล่าก็เลยเป็นที่มาของวาทกรรมนะฮะว่าแมวขาวหรือแมวดำก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจับหนูได้ก็ถือว่าเป็นแมวที่ดี ก็เหมือนกันฮะคือไม่ว่าคุณจะมาพูดว่าจะปกครองเป็นทุนนิยมหรือจะปกครองเป็นสังคมนิยมแบบไหนก็ตามเนี่ยแต่
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมหรือคุณ
ค่ะ
ความเท่าเทียมทางฐานะหรือคุณจะให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมทางสิทธิเสรีภาพเนี่ย สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
การให้ความสำคัญกับอะไรทำให้เศรษฐกิจเดินได้ก็จะเป็นแนวคิดของตัว
อืม ค่ะ
ผู้นำเติ้งฮะที่เขามองว่า เอาเศรษฐกิจเป็นตัวตั้งแล้วระบบการปกครองเนี่ยอันที่
ค่ะ
support เศรษฐกิจเนี่ย ก็ให้ยึดกับระบบนั้น แล้ว
ค่ะ
ดึงข้อดีของแต่ละระบบมาข้อเด่นของแต่ละระบบที่จะมาช่วย
ค่ะ
support ในด้านของเศรษฐกิจมา ก็เป็นเหตุให้
ค่ะ
ในยุคของผู้นำเติ้งเนี่ยก็ได้มีนโยบายออกมามากมายที่ พยายามขับเคลื่อนประเทศไปในทางที่มันไปในทางก้าวหน้าในเน้นในเรื่องของการ เศรษฐกิจหรือว่าใช้นวัตกรรมมากขึ้นเปิดประเทศเปิดระบบตลาดแข่งขันขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ย
ค่ะ
สามารถทำงานแล้วก็ ทำงานได้อิสระมากขึ้นแล้วก็มีในเรื่องของการแข่งขันที่จะกระตุ้นกลไกตลาดให้มันขับเคลื่อนประเทศขับเคลื่อน
อืม ค่ะ
จี ดี พี แล้วก็เศรษฐกิจให้ไปข้างหน้าตอนนั้นก็เป็นยุคที่ จีนเนี่ยเหมือนกับว่า หลังจากยืนบนลำแข้งในยุคของ
ค่ะ
เหมาเจ๋อตงได้แล้วเนี่ยยืนบนลำแข้งตัวเองได้แล้วก็มาในยุคของเติ้งเนี่ยก็คือ
ค่ะ
จากที่อดอยากอยู่ก็ ก็ลืมตาอ้าปากได้ครับก็มีอันจะกินขึ้นมาบ้างแล้วครับตอนนี้ก็เป็นยุคที่คนจีนเนี่ยเริ่มรวยมากขึ้นครับ
อืม คือเรียกว่ากลยุทธ์ของเขาที่เมื่อกี้คุณสงพูดถึงคือแมว ไม่ว่าจะแมวขาวแมวดำแมวสีอะไรขอให้จับหนูได้เป็นพรเนี่ย กลยุทธ์เนี้ยเจ๊ขอถามต่อเลยว่าคุณสงมองว่ามันสามารถนำมาใช้ปรับประยุกต์ใช้กับในมนุษยชาติเราได้อย่างไรบ้างหรือแม้แต่ในประเทศไทยของเราเอง
เอ่อ ผมมองว่าเป็น เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่ ที่ เอ่อ ในช่วงยุคหนึ่งของมนุษยชาติเนี่ย เราให้ความสำคัญ เราค่อนข้างให้ความสำคัญครับกับในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อ ในแนวคิดรูปแบบของผู้นำเติ้งเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
อ่า การนำมาใช้ การนำมาปฏิบัติมากกว่า
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามานั่งเถียงกันว่า เฮ้ย แนวคิดไหนดี แนวคิดไหนดี แต่ว่า แต่ว่าการ การปฏิบัติมัน มัน มัน มันเป็น มันเป็นเรื่องที่สำคัญจริง ๆ ครับว่า
ค่ะ
อะไรที่มัน support กับประเด็นที่เราตั้งเป้าไว้ การตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ควรจะนำมาปรับประยุกต์ ก ใช้กับทุก ๆ ทุก ๆ ที่อะครับ คือเน้น
ค่ะ
เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพ ไม่ต้องไปเน้นใน แหม ก็ ก็คือปล่อยวางในเรื่องของวิธีการบ้าง แล้วไปเน้นที่ประสิทธิภาพแทน
ค่ะ
เอ่อ ซึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นภาพรวม
ค่ะ
ทำให้ภาพรวมเนี่ยมันไปได้ไกล แต่หมายถึงว่า ไอ้เรื่องของกะ วิธีการนี่ก็สำคัญ มันก็ต้องมีกรอบ มีกฎเกณฑ์ของมันครับ
ค่ะ
ที่ ที่จะทำให้ไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้อง คือ น ในเรื่อง ในเรื่องของกฎเกณฑ์สังคมมันต้องมีอยู่แล้วครับ ในเรื่องตรงเนี้ยครับ
ค่ะ อืม ก็คือเรียกว่ามีกรอบไว้ให้พอยึด แต่สุดท้ายแล้วก็คือถ้าเรา เราก็ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าอันไหนมันอาจจะไม่ได้ มันไม่ได้ไปตามสมัย หรือว่าเอา เน้นเอาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดดีกว่า
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม โอเคงั้น
ใช่ เพราะเพราะว่าอย่างเหมาเจ๋อตง
ค่ะ
เพราะว่าอย่างเหมาเจ๋อตงเนี่ย เขา เขา เขา
ค่ะ
เอา เขาเอาแนวคิดของเขาเนี่ยไปยึดกับคำว่า อ่า ลัทธิคอมมิวนิสต์
ค่ะ
เขาเอาไปยึดกับในส่วนของการปฏิวัติเป็นหลัก
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
มองว่าการบริหารประเทศเนี่ย เอ่อ เขามองว่าการบริหารของประเทศเนี่ย ทางออกคือ
ค่ะ
คอมมิวนิสต์ ทางออกคือในเรื่องของ อ่า การใช้แนวคิดของเขาในการบริหารนะครับ แต่เขาไม่ได้มองว่า
ค่ะ
เฮ้ย จริง ๆ แล้วมันก็มีเรื่องของเศรษฐกิจ ปากท้องประชาชน หรือว่า
ค่ะ
อื่น ๆ อะ มันก็เลยเป็นรูปแบบที่ไม่ได้ผล
อืม
ไม่ได้ผลเท่ากับในรูปแบบของเติ้งเสี่ยวผิงที่ อ่า ตั้งโจทย์ถูก แล้วก็ตอบปัญหาได้ถูกต้องมากกว่าเหมาเจ๋อตงครับ
อืม งี้ อ่า ถ้าอย่างงี้เท่าที่เจฟัง นั่นหมายความว่ากลยุทธ์แบบที่ อ่า เติ้งเสี่ยวผิงทำ มันก็เรียกว่ามันเป็นคอมมิวนิสต์ที่มีความขัดกันกับในยุคสมัยของเหมาเจ๋อตุงถูกไหมคะ?
ขัด ขัด มี มี มีความขัดกันครับ เพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่ อย่างที่ อย่างที่หลาย ๆ คนทราบอะครับ คือคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็น
ค่ะ
เป็นรูปแบบการปกครองที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่ อ่า มีการกดขี่ด้วยทุนนิยมใน ใน ในโลกตะวันตกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้เนี่ย
อืม
อ่า ระบบคอมมิวนิสต์เนี่ย คือการให้ความสำคัญกับแรงงาน ชนชั้นแรงงาน หรือว่าชนชั้น
ค่ะ
อ่า ที่อยู่ข้างล่างอะครับ
ค่ะ
ก็ เอ่อ ก็จะค่อนข้างที่จะมีความเป็น Anti ทุนนิยมครับ ซึ่ง
อืม
เอ่อ สิ่งที่ สิ่งที่เป็น เอ่อ รากของคำว่าคอมมิวนิสต์เนี่ย ก็คือการไม่เปิดรับทุนนิยม แต่ว่าก็ยัง ยังต้องมีความเป็นประชาธิปไตยอะครับ แต่ว่าไม่เปิดรับทุนนิยม
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เติ้งเสี่ยวผิงทำอะครับ คือการ คือการที่ต้องการให้เปิดรับทุนนิยมเข้ามาในประเทศ เพื่อที่จะเป็น
ค่ะ
เอ่อ ทางออกในด้านของเศรษฐกิจ แล้วก็เปิดตลาดการแข่งขัน เพื่อให้อิสรภาพการทำงานของคนในประเทศให้เกิดความ productive ให้เกิด อ่า ให้เกิด
ค่ะ
innovation ให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ
ขึ้น
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่อาจจะต้องพัฒนากับโลกภายนอกด้วยครับ
ค่ะ อืม พอฟังดูแล้วก็คือสรุปว่าเหมือนจีนในยุคนี้เนี่ยมันก็มีความเป็น มีความเจริญขึ้นมาเยอะมาก แม้อาจจะดูจะขัดจากแบบรูปแบบเดิมๆที่มาตั้งแต่แรกเริ่ม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ดูว่ามันก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในประเทศของเขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้ค่ะ
ครับ
คือเอรู้สึกว่าเราเราอาจจะได้เห็นบทบาทมากมายของจีนในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าเขาคือเขาเข้ามามีบทบาทบนเวทีโลกมากๆเลย แล้วในที่นี้เนี่ยพอมันมีการมีบทบาทมากขึ้น แน่นอนว่าเขาต้องมีอำนาจเก่าที่ต้องเข้ามาขัดขาการที่จะก้าวขึ้นมามีอำนาจของจีนอยากทราบค่ะในส่วนตัวของคุณสวงแล้วเนี่ยคุณสวงมองว่าจีนเขามีเขามองการขัดขาของชาติเหล่านี้อย่างไรแล้วเขามีวิธีตอบกลับไปแบบไหนบ้างคะ
ครับ ก็จริง ๆ ก็ต้องมองในเรื่องของลักษณะนิสัยของ ของคนจีนอยู่แล้วนะครับ คือตรงนี้เนี่ยผมมองว่า
ค่ะ
เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่า คนจีนจะต้อง
ค่ะ
ไม่ชอบคนที่มาขัดขา ไอ้
ค่ะ
สิ่งต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ยครับ มันคือ
ค่ะ
มันคือความที่ผม คือผมได้เคยเขียนบทความไป แล้วก็อาจจะเคยสัมภาษณ์ใน
ค่ะ
ใน ใน Lock LOCK LENS GURU เหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของ สความเป็นชาตินิยมของคนจีน
ค่ะ
ซึ่งคนจีนเนี่ยเขามี
ค่ะ
อ่า มีจิตใจที่ค่อนข้างยึดโยงกับความเป็นชาตินะครับ แล้วก็ค่อนข้างเชื่อใจใน
ค่ะ
ในผู้นำของเขาว่าจะนำพาชาติไปในทางที่ดีได้
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ผลมันก็ประจักษ์อยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยการที่ อ่า คนจีนเชื่อว่า เอ่อ การที่คนจีนเห็นว่ามันมีต่างชาติที่จะเข้ามา อ่า เพื่อที่จะขัดขาหรือเลื่อยขาเก้าอี้คนจีน หรือว่า อ่า
ค่ะ
ทำทุกวิถีทางเพื่อปิดหนทางไม่ให้ประเทศทีน ประเทศจีนเนี่ยเจริญไปข้างหน้าได้ ประเทศคนจีนเองเนี่ยก็จะต้องไม่
ค่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบใจอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมานั่งดูกันว่า
ค่ะ
เอ่อจีนเขาก็มี เอ่อ กลยุทธ์ยุทธศาสตร์ต่างๆในการในการพยายามที่จะ
ค่ะ
เอ่อสร้างพรรคพวกของตัวเองในขณะที่ฝั่งของอเมริกาซึ่งเป็นมหาอำนาจเก่าเนี่ยเขาก็เอ่อหลังจากที่โจไบเดนขึ้นมาเนี่ยเขาก็เริ่มผนึกกำลังพันธมิตรนะฮะฝรั่งเศสเยอรมันเอ่อออสเตรเลีย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ญี่ปุ่นเกาหลี
ค่ะ
รวมถึงอินเดียเนี่ยฮะขึ้นมาเพื่อคานอำนาจกับจีน เพราะ
อืม
เอ่อซึ่งซึ่งตรงนี้มันก็เป็นกลยุทธ์ของ ของของทางอเมริกาเขาซึ่งทางจีนเนี่ยเขาก็
ค่ะ
เขาก็มีมีมีในส่วนของเขาเหมือนกันนะก็พยายามที่จะมาเจาะในโซนของเอ่อตะวันออกกลางบ้างในโซนแอฟริกาแล้วก็ในโซนของ
ค่ะ
เอเชียตะวันออกเฉียงเฉียงใต้ก็คือในส่วนของโซนประเทศไทยเวียดนามลาวพม่าเนี่ยฮะก็ก็เป็นก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้น หลายๆที่บนโลกฮะที่ที่ทั้งจีนทั้งอเมริกาเนี่ยก็ต่างเข้าไปคานอำนาจในประเทศต่างๆนะฮะก็เป็นธรรมดาในการช่วงชิงบทบาท
ค่ะ ค่ะ
บนเวทีโลกของมหาอำนาจสองตัวฮะที่ที่อยู่บนโลกที่อยู่ร่วมโลกกันก็ต้องก็ต้องมีหนึ่งฮะมันต้องมีหนึ่งคนที่เป็นเบอร์หนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ผมมองว่าสิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินสำคัญนะครับก็คือในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัคซีนอ่าไม่ใช่ในเรื่องของการ คือมันจะมีคำพูดที่เขาใช้คำว่า post covid นะฮะไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
เคยได้ยินหรือเปล่าแต่คือมันเป็นเป็นการตัดสินที่โลกหลังจากโควิดเนี่ย
ค่ะ
แต่ละประเทศเนี่ย
ค่ะ
ได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหนแล้วก็
ค่ะ
จัดการได้ดีแค่ไหนรวมถึง
ค่ะ
สภาพเศรษฐกิจเนี่ย ในในช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
แต่ละประเทศเนี่ยปรับตัวไปในทิศทางไหนบ้างเพราะว่า
ค่ะ
อย่างช่วงเทคช่วงช่วงโควิดเนี่ยเนื่องจากว่า มันมีการล็อกดาวน์ในทุกประเทศนะฮะมันก็จะมีการ
ค่ะ
work from home หรืออะไรต่างๆที่ที่มันขึ้นชื่อด้วยการแบบ
ค่ะ
ระยะทางไกลอย่างที่เราสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยถ้าหากว่าเป็นใน
ค่ะ
โลกปกติผมก็คงจะต้องขับรถไปที่สตูดิโอ แล้วก็ไปนั่งสัมภาษณ์อยู่กับคุณโจแต่ว่า
ค่ะ
พอมันเป็นในชีวิต new normal เนี่ยฮะเราก็คือ FaceTime กันก็สัมภาษณ์กันได้ทีนี้เนี่ยมันก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของการปรับตัวในด้านของเทคโนโลยีฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
สงครามที่สงครามที่หลายท่านก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นสงครามการค้า แต่ว่าตอนนี้ผมมองว่าจริงๆแล้ว สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือสงครามเทคโนโลยีฮะสงครามเทคโนโลยีก็คือการแข่งขันกันพัฒนาเทคโนโลยีของ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศตัวเองเนี่ยให้ให้ให้ ให้ขึ้นมามีบทบาทในเวทีโลกเพราะผมมองว่าการที่ทำให้ประเทศ เอ่อ มีพัฒนาการทางเทคโนโลยีดีเนี่ย มันก็จะสามารถเพิ่ม อ่า การส่งออก เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะครับ คือ branding ในด้านของการเป็นเทคโนโลยีอะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น หัวเว่ย ถ้ามีคนใช้หัวเว่ยเยอะ อะ คนที่ใช้หัวเว่ยก็อาจจะเจอกับ Algorithm ของจีนมากขึ้น ได้ อ่า
ค่ะ
รับวัฒนธรรมของจีนมากขึ้น ในขณะที่คนที่ใช้ เอ่อ เฟซบุ๊ก ใช้ เอ่อ อะไรต่างๆ ใช้ Facebook ใช้ Apple ใช้ Google เนี่ย ก็จะได้ Algorithm แบบอเมริกานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็น
ค่ะ
เป็นการช่วงชิงกันแล้วครับ ของ ของระหว่าง สอง มหาอำนาจว่า ใครจะผลิตเทคโนโลยี ใครจะสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาได้มากที่สุด
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ก็ ก็เป็นสิ่งที่เขากำลัง อาจจะใช้คำว่า รบกันอยู่อะครับ ว่า เฮ้ย
ค่ะ
คนจีนใช้ TikTok อเมริกาก็อาจจะต้องหาทางขัดขา TikTok อะไรต่าง
ค่ะ
ๆ เนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
อืม
อย่างจีนเองก็ต้องควบคุมคนของเขาไม่ให้ใช้เฟซบุ๊ก
ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ให้ใช้ อ่า Google เพราะว่าจะได้รับ Algorithm ของจีน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
อืม โอเคค่ะ แล้วสุดท้ายนี้เจเชื่อว่าน่าจะเป็นคำถามที่ใคร ๆ เนี่ยก็น่าจะสงสัยเหมือนกัน อยาก อันนี้ขอถามเป็น เอาเป็นในมุมมองของคุณสวงแล้วกันค่ะว่า เส้นทางของจีนต่อจากนี้เนี่ย เขาจะสามารถ คุณสวงมองว่าเขาจะสามารถก้าวไปได้ไกลแค่ไหน ในฐานะการที่จะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกรายใหม่ แล้วเราเนี่ยจะมีโอกาสได้เห็นวัน จะมี จะมีโอกาสได้เห็นไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยจีนจะกลายเป็นสหรัฐแบบที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้อะค่ะ
เอ่อ แบบสหรัฐในแบบที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ คือหมายถึงว่า เอ่อ มีบทบาท มีการแทรกแซง
ค่ะ
ในแต่ละประเทศ
ค่ะอาจจะเข้าไป
หรือว่า
อาจจะเข้าไป เอ่อ เข้าไปแทรกแซงในหลาย ๆ ประเทศ เข้าไปมี มีบทบาทกับประเทศอื่น ๆ เยอะสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ คือจริง ๆ ผมก็มองว่าเป็น เป็นธรรมดาของประเทศมหาอำนาจอยู่แล้วครับ ที่ ที่จะต้องทำอย่างนั้นเพื่อที่จะรักษาแล้วก็ขยายอำนาจนะครับ
ค่ะ
ทางของตัวเอง
ค่ะ
มัน
ค่ะ
เอ่อ ใน ใน ในเรื่องของการช่วงชิงทรัพยากรด้วยนะครับ อย่างอย่างตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ในอัฟกานิสถานเนี่ยครับ เอ่อ ที่ที่
ค่ะ
ที่เป็นเรื่องที่น่าจับตามอง ก็คือมันมี มันมีเรื่องของแร่ธาตุ Rare Earth ใช่ไหมครับ ที่
ค่ะ
ที่ ที่ประเทศจีนเนี่ย เอ่อ จะเป็นผู้ผลิต แล้วก็ส่งให้อเมริกาในการใช้แร่ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
อ่า ไปทำชิปโทรศัพท์ต่าง ๆ ซึ่งผลิตออกมาเป็น iPhone เนี่ยก็ต้องใช้แร่ธาตุตัวนี้ ในขณะที่จีนเนี่ยผลิตหัวเว่ยออกมาก็ต้องใช้แร่ธาตุตัวนี้
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ ผมก็มองว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้ว เอ่อ ในเรื่องของการเป็นมหาอำนาจมัน มัน ถ้าพูดในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ การเป็น
ค่ะ
อาจจะโหดร้ายครับ ใน ในแง่ของการแทรกแซง อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า
ค่ะ
อืม ในโลกใบนี้เนี่ย ปลาตัวใหญ่มันกินปลาตัวเล็กครับ แล้วทีนี้เนี่ย เอ่อ สิ่งที่จีนทำเนี่ย ผมมองว่า อ่า คง คงจะคาดเดาไม่ออกครับว่า ว่า ว่าจะเป็นในรูปแบบนั้นไหม
ค่ะ
เพราะว่าประเทศจีนเองเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการสร้างกองกำลังครับ แต่ก็จะไปโดดเด่นในด้านของเทคโนโลยีเสียมากกว่าครับ
ค่ะ
เรื่องกองกำลังเนี่ย หรือว่าเรื่องเทคโนโลยีทางการสร้างผลิตอาวุธเนี่ยมันสู้สหรัฐไม่ได้ครับ
ค่ะ
แต่ก็
ค่ะ
ในรูปแบบของความเป็นจีนเนี่ย ผมมองว่า เป็นรูปแบบของการกดดันทางการค้ามากกว่าครับ เพราะว่าคนจีนเนี่ยอ่า
อืม
จุดเด่นของคนจีนไม่ว่าจะ เราจะอยู่ที่ไหนเนี่ย เราก็จะรู้เสมอว่าคนจีนเนี่ยค้าขายเก่ง แล้วก็เป็น Genius ในด้านการค้าขายอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เพราะงั้น
ค่ะ
ผมก็มองว่า บทบาทของจีนในการเป็นมหาอำนาจโลกเนี่ยครับ ก็คือสิ่งที่ อ่า เรียกกันว่าประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ ที่จะมีบทบาทมาก
ค่ะ
ๆ ใน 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 ในการค้าโลก ซึ่ง
ค่ะ
เอ่อ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คนจีนก็ได้แสดงให้เห็นเสมอครับว่า ถ้าคนจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ย
ค่ะ
พ้อง เห็นพ้องต้องกัน อ่า มีเสียงเดียวกันว่าจะทำอะไรหรือจะไม่ทำอะไรเนี่ย โลกมัน อิมแพ็ก แค่ไหน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น กรณี เอช แอนด์ เอ็ม อะฮะ ที่ ที่เคยออกมาโจมตีในเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ ซินเจียงอุยกูร์เนี่ยครับ
ค่ะ
ก็คนจีนทั้งประเทศพร้อมใจกันที่จะแบนสินค้าของ เอช แอนด์ เอ็ม
ค่ะ
ซึ่งก็
ก็โดนคว่ำบาตรกันไปเลย
อิมแพ็ก
ค่ะ
ใช่ อิมแพ็ก กับบริษัท อะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยมองว่า
ค่ะ
ถ้า ถ้ามันไปในทิศทางเนี้ยครับ ผมว่าเป็นไปได้ครับ
ค่ะ
ใน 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 ในเรื่องของการที่จะใช้ทรัพยากรในด้านของประชากรของประเทศจีนให้
อืม
ให้เป็นประโยชน์ต่อการค้าของโลกเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับก็
อืม ก็คือค่ะ
การเป็นมหาอำนาจของจีน ผมก็มองว่าภาพเนี่ยมันก็จะน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ
อืม โอเค คือพอฟัง ๆ ดูแล้ว คือจีนเขาก็มีไพ่ของเขาที่อาจจะเหนือกว่านานาชาติ ชาติบางชาติอยู่บ้าง หรือมันก็จะ ส่วนเรื่องของการแทรกแซงต่าง ๆ ที่ถ้าในอนาคตเขาเกิดเขาก้าวขึ้นมาเป็น เอ่อ ชาติมหาอำนาจอันดับ หนึ่ง ขึ้นมาจริง ๆ มันก็คงเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อย่างที่คุณสวงบอก วันนี้ขอบคุณคุณสวงมากเลยนะคะ วันนี้ได้ความรู้มาก ๆ เลย แล้วเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ ๆ แล้วก็อย่างน้อย ๆ เนี่ยก็น่าจะได้รู้ เรียนรู้เรื่องราวของเส้นทางการที่ประเทศจีนเนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจได้ทุก อย่างทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่าอะไร วันนี้ขอบคุณคุณสวงมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่เจเช่นกันครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณสวง
ครับ
ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ฟังเรื่องราวเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ของชาติจีนกันไปแล้วเนี่ย เชื่อว่าคุณผู้ชมค่ะน่าจะได้เห็นถึงการปรับตัวมากมายค่ะของจีน ที่เรียกได้ว่ากว่าเขาจะมาเป็นพญามังกรได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แต่เราก็ต้องมาติดตามดูกันค่ะว่าวิธีการหรือว่ากลยุทธ์ทั้งหลายที่จีนเขาทำอยู่อย่างทุกวันนี้เนี่ยจะทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกได้จริงหรือไม่ เราต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะ ปัจจุบันค่ะปัญหาโควิด สิบเก้า ค่ะยังคงกระจายตัวมีผู้เดือดร้อนอีกจำนวนมากค่ะที่ได้รับผลกระทบแล้วก็รอรับการช่วยเหลือนะคะ ทั้งนี้ค่ะทาง The States Times ของเราค่ะขอเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมบริจาคกับต้องรอดโดยกลุ่ม Art for Thai ค่ะเพื่อส่งมอบความช่วยเหลือให้ถึงมือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถติดต่อบริจาคได้ตามข้อมูลตามภาพที่ขึ้นหน้าบนหน้าจอได้เลยค่ะ ค่ะ และในครั้งหน้าค่ะ เจจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเจาะลึกประเด็นเรื่องอะไรกันเนี่ย ติดตามได้ในรายการ LOCK LENS GURU ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับกูรูตัวจริง โดยสามารถติดตามรายการได้ทุกวันเสาร์ค่ะ ตอน หกโมงเย็นนะคะ ทาง Facebook Fanpage The States Times และ YouTube ช่อง The States Times ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ